ช่วยโปรโมทด้วยนะ
ชอบผมแดง
ชอบผมแดง ชอบนิชคุณนะเจ
อ่ะ โอเคค่ะถึงกิจกรรมในวันนี้นะคะเป็นอะไรเกี่ยวอะไรยังไง
ค่ะก็กิจกรรมวันนี้นะคะ พี แอนด์ จี Olay Total Effect เนี่ยก็ร่วมกันจัดกับ แปดสิบเก้า Chill เอฟ เอ็ม ค่ะ ก็จะมีคอนเสิร์ตชื่อว่า Reunion Party ซึ่งก็จะเป็นการจัดกิจกรรมให้เพื่อนเก่ามารวมตัวกันค่ะค่ะ
ชื่อก็ reunion นี่คือมันอะไร
ก็สำหรับเพื่อนหลายๆคนที่อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันค่ะ อันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่ได้มาเจอกันค่ะ แปด กันยา
คอนเสิร์ตครั้งนี้จะมีศิลปินอะไรมาร่วมบ้าง
โอ้ยมีหลายมีหลายท่านเลยค่ะ มีทั้งซาซ่าที่เขาไม่ได้รวมตัวกันมาสักพักแล้วเนาะ ก็จะมารวมตัวกันงานนี้ มีโดมรุทเดอะสตาร์ มีเบลสุพล มีเจเซตเตอร์ค่ะ ก็จริงๆแล้วอยากให้ไปสนุกกันค่ะ กับกลุ่มแก๊งเพื่อนๆค่ะ
ความพิเศษของงานนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ความพิเศษของงานนี้เหรอคะ คือเห็นพวกศิลปินเล่าให้ฟังนะคะว่าไหนๆว่าชื่อว่า Reunion Party แล้วเนี่ย ก็จะขนเพลงเก่าๆมาร้องมาเต้นกันเต็มที่เลยค่ะ
งานนี้จะมีวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างที่ไหน
งานเกิดขึ้นที่สกาล่านะคะวันที่ แปด กันยายนนะคะ แต่ว่าบัตรเนี่ยไม่มีขายเพราะว่าเขาจะให้เล่นเกมแล้วก็แจกฟรีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอเลไทยแลนด์ นะคะ หรือว่าอีกที่หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดใครที่ฟัง Chill เอฟ เอ็ม อยู่แล้ว แปดสิบเก้า เนี่ยก็เข้าไปเล่นเกมได้ทุกช่วงดีเจค่ะ
ก็ขอถามถึงกระแสเรื่องหนังที่ feedback หนังบ้างเป็นไงบ้าง
feedback หนังหน่อย
ยังไม่เข้าเลย
เออตอนนี้แบบ
หลาย คนเริ่มพูดถึงอะไรบ้างไหม
แรงไหมไม่รู้อ่ะเดี๋ยวอันนี้อุบอิบแป๊บนึงนะพี่
คนเริ่ม
แรงไหมอ่ะเพราะหนูอยู่ตรงนี้
แรงแรงอยู่เหมือนกัน
ไอ้ต่อไอ้ช็อตเขียนรถอะอีดอกอะแรง
ไม่ใช่กระแส ไม่ใช่กระแส
โอ้ยแรง
แล้วไปบอกเขาทำไมล่ะคนยังไม่ได้ดูตั้งเยอะ
จริงๆแอบหวังแอบคาดหวังอะไรไหมคะคริสสำหรับเรื่องนี้เพราะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ด้วย
เอ่อ จริงๆไม่ได้คาดหวังอะไรนะคะ คือ เพราะมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่อะเราก็รู้สึกดีใจแล้วค่ะที่ได้ร่วม เพราะว่าอย่างที่ถ้าเกิดใครได้ดูแล้วพี่ๆสื่อมวลชนได้ดูแล้วเนี่ยก็จะมีแบบดาราเยอะมากใน จี ที เอช จริงๆเขาไม่ต้องใช้หนูก็ได้อะใช้ใครก็ได้อะไรเงี้ยก็ก็ขอบคุณ จี ที เอช ด้วยค่ะที่ให้โอกาสแล้วก็ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆแบบนี้ One Press นี่โหแบบยิ่งใหญ่มากมีนิชคุณมามีแต่ละคนนี่แบบ รู้สึกดีใจมาก
แล้วเราได้ดูตัวหนังแล้วเป็นไงบ้างที่เราแสดงไป
เพิ่งได้ดูครั้งแรกพร้อมๆกับพวกพี่อะค่ะ ก็จริงๆดูรอบแรกเนี่ยยังยังไม่ได้ดูหนังค่ะ เพราะมัวแต่ดูตัวเอง เนื้ออุ้ยฉันไม่สวยช็อตนี้ฉันแบบจมูกบานช็อตนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวต้องรอขอขอดูวันที่ ยี่สิบหก อีกรอบนึงค่ะ ว่าว่าเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับเรื่องอีกสองเรื่อง สิบสี่ กับอ่าสี่สิบสอง เนี่ยชอบมากน้ำตาไหลน้ำตาซึมทั้งสองเรื่องค่ะ แล้วก็สนุกมากครบรสมากๆ
จริงๆส่วนตัวคริสลุ้นไหมคะเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้หนังเรื่องสวนขึ้นฟ้าอาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จมากนักแล้วพอมาถึงเหนังเรื่องนี้อะค่ะ
อืมจริงๆหนังทำเงินเท่าไหร่ไม่ได้มีผลกับกับรายได้ของคริสเท่าไหร่ค่ะคริสก็เลยไม่ค่อยได้ลุ้นเพียงแค่ว่าเอ่อไอสิ่งที่คริสลุ้นเนี่ยเวลาเราทำงานเราตั้งใจทำงานเราก็อยากให้คนไปดูเยอะๆเอ่อแต่ส่วนหนังเรื่องฝนตกขึ้นฟ้าเนี่ยก็จะเป็นแนวนั้นอยู่แล้วค่ะพี่ต้อมเองแกก็ไม่ได้แบบหวังว่าจะร้อยล้านหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมีนิชคุณก็อยากจะให้ให้ได้ร้อยล้านเหมือนกันค่ะเห็นนิชคุณบอกบนเวทีว่าอยากได้สักห้าร้อยล้าน
ได้
ก็ค่ะ
อันนี้ได้ชวนคุณเหนียไปดูบ้างหรือยังคะ
ชวนค่ะชวนค่ะแต่วันเพรสเขาคนเยอะเขาไม่กล้ามา
อ่าแสดงว่าอาจจะมีรอบวันที่ยี่สิบหกอาจจะไปดู
มีค่ะมีอาจจะไม่ใช่วันที่สิบยี่สิบหกค่ะอาจจะเป็นวันที่ที่ว่างตรงกัน
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะความหวานเป็นไงบ้าง
ปกติค่ะเรื่อยๆเหมือนเดิม
ช่วงนี้ได้ไปเที่ยวมาไหนมาไหนกันไหมครับ
ยุ่งมากเลยค่ะโปรโมทหนังอันนี้ค่ะของของเขาเขาก็ยุ่งค่ะเขามีโปรเจกต์ใหญ่เหมือนกันค่ะตอนนี้
แต่ก็ยังได้คุยกันตลอด
เราได้เจอกันไหมเออ
คุยกันตลอดค่ะเจอตลอด
แล้วเติมความหวานให้กันยังไงพี่โรมยังไม่ค่อยได้มีเวลาด้วยกันเลยเออ
จริงๆจริงๆมันไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรแบบอ่าที่ต้องเติมอะค่ะคือมันก็เรื่อยๆเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกสม่ำเสมอตั้งแต่ต้นนะคะก็เลยก็เลยไม่ได้ต้องแบบอุ้ยช่วงนี้ห่างหายไปแล้วต้องแบบไป recharge ไปนู่นนี่อะไรเงี้ยค่ะมันก็คือเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่ได้แบบเคยต้องทะเลาะกันหรือห่างกันนะคะ
แต่อยู่ไม่ค่อยมีรูปข้องรูปคู่ให้ดูเลย
<laughs> ก็เอ่ออินสตาแกรมมันมันไม่ค่อย private แล้วอะค่ะก็เลยไม่ค่อยได้ลงรูปคู่ค่ะเขาก็ไม่อยากให้ลง
เพราะอะไรอะคะ
แสดงว่าเขาก็เขินๆหรือว่ายังไง
เขาไม่ใช่ดาราค่ะเขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอาชีพนี้ก็ขอแล้วกัน
อ๋อเขามีการได้แบบว่าคุยกับพี่เลยว่าขอเรื่องนี้นิดนึงว่าไม่ขอลงรูปคู่ด้วยกันเลย
แต่จริงๆคริสเข้าใจนะคะเพราะว่าเพราะว่าคนที่เขาไม่ได้แบบทำอาชีพแบบที่เราทำอะค่ะเขาก็ไม่ได้อยากอยู่ในสปอตไลท์ทำไมเขาต้องอยู่ในสปอตไลท์ด้วยอะเนาะก็
แต่จูเนียร์เขารักความเป็นส่วนตัวระดับหนึ่งเหมือนกัน
รักความเป็นส่วนตัวมากค่ะเขาก็คือจริงๆเขา low profile มาตั้งแต่ตั้งแต่เขาเกิดอะค่ะเขาอยู่ดีๆมามาสนิทกับเราแล้วเราจะทำตรงนั้นของเขาพังคริสก็รู้สึกผิดคริสก็ไม่อยากเป็นคนทำอย่างนั้นนะคะ
แล้วเวลามีข่าวมีความที่เขาซีเรียสไหมคะเออพูดถึงฉันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมถ้ามันไม่ได้เสียหายค่ะที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายเขาก็เขาก็รับได้ค่ะไม่ได้แบบไม่ได้หนัก
เป็นเพราะเขากลัวหรือเปล่าว่าถ้าเกิดเออมีภาพกับเราบ่อยๆคนอื่นจะมองว่าเอ้ยเกาะชิดกันอะไรอย่างเงี้ย
ว้าย <laughs> ไม่ค่ะไม่เลยค่ะเขาคงไม่คิดอย่างนั้นแน่ๆค่ะ
ที่ว่าพอไม่ลงรูปในอินสตาแกรมเพราะว่าอินสตาแกรมมันเป็นด้วยความที่มันเปิดเผยเยอะกลัวจะมีกรณีอื่นๆที่ผู้คนโดนกันไหม
เออจริงๆจริงๆคริสลงรูป Instagram คือ Instagram เนี่ยเป็นของส่วนตัวของคริสที่ Public อะค่ะคริสก็อยากจะลงรูปส่วนตัวที่ให้แฟนๆที่ follow ตามดูเนี่ยได้เห็นว่าวันนี้คริสทำอะไรทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารูปอันไหนที่เราเลือกที่จะ private เราก็อยากจะเก็บไว้สำหรับ private
แล้วที่ผ่านมารูปเขาที่ออกตามสื่ออะไรเงี้ยมีคนมาคอมเมนต์บ้างไหมคะอะไรเงี้ยว่าแบบเอ้ย อะไรยังไงบ้าง
อืมก็ คริสไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่ค่ะว่าแบบใครคอมเมนต์อะไรเท่าไหร่
แสดงว่าไม่ได้สนใจ
ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ค่ะแต่ว่ารูปที่ออกคู่กันจริงๆส่วนมากก็เป็นงานแบบงานแต่งงานงานเพื่อนงานอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
โอเคไหมโอเค
วันเกิดขอโทษนะครับวันเกิดที่ผ่านมาพี่เขาซื้ออะไรให้หรือเปล่า
บอกไม่ได้
ระบุใจเลยไหม
<laughs> แต่ว่าไม่คือบอกได้ว่ามันมันไม่ใช่ของที่แบบแพงหรือว่าของที่ทุกคนจะต้องฮือฮาว่าโอ้โหแบบเนี่ยเขาซื้อของแบบแพงให้เนี่ยดูซิปีนี้เขาซื้ออันนี้ให้อันนั้นให้สำหรับคริสของขวัญเป็นสิ่งที่คนคนหนึ่งเขาต้องไปคิดมาว่าเขาจะให้อะไร มันไม่จำเป็นต้องมีราคาค่ะ
เซอร์ไพรส์ไหมครับพี่พี
เซอร์ไพรส์ไหมคะ
ก็ชอบค่ะ
มันเป็นเครื่องประดับ
ทุกอย่างที่ทุกคนให้มีคุณค่าทางจิตใจทั้งนั้นนะคะ แล้วแต่ว่าใครทำการบ้านมาดี
นี่แสดงว่าเป็นของทำเองหรือเปล่าครับหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ของทำเองค่ะ
มันเป็นเครื่องประดับหรือของใช้หรือยังไง
ไม่บอกแล้ว
ใบ้หน่อยได้ไหมครับ
<laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับ